ผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้ผมอยู่ใน เกม God of War นั่นเองนะครับไม่รู้ว่าภาคที่เท่าไหร่นั่นเองเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ละกันน่าจะเป็นภาคที่3อะนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมกันเลยครับ God of War ใครที่อยากเล่นในมือถือก็เดี๋ยวจะทำสอนดาวน์โหลดแล้วกันนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยเนาะ ผมจะได้แบบทำคลิปนั่นเอง โอเคก็ใครอยากเล่นหรืออยากให้ผมสอนทำนะครับหรือว่าสอน ทำหน่อยอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่น คร่าวๆก่อนว่า gameplay มันสนุกไหม ก็ไปเลยฮะทุกคน
Kratos, the ghost of Sparta, had taken his place amongst the Olympians as the god of war.
เกโทส
The bloodshed, the relentless battles had finally brought him here. Ares was dead,
เกโทสกำลังนอนหลับอยู่นะ
and though Olympus beckoned, visions of his mortal existence still haunted him.
นอนแล้วก็ฝันด้วยนะ ฝันเห็นตัวเองตอนเด็กๆ
Help me.
เห็นแม่ด้วย เฮลมี่แล้ว ช่วยด้วย
Kratos knew that this was not a mere vision, for with the gods, nothing was ever as it seemed. The vision of his past set Kratos in search of answers. Answers that lay in the temple of Poseidon, deep within the city of Atlantis.
อ๋อ โอเคโอเค
This is not a wise course of action, Kratos. It was a dream, nothing more.
The visions still haunt me, Athena. The visions you promised to take away. But this vision I can change.
Perhaps it is a vision best left unchanged. There is more to this than you know. Please.
เหมือนเกโทสนะครับ ได้ฝันนะถึงแม่นะครับแล้วก็ฝันถึงตัวเองตอนเด็กๆกับน้องชายนั่นเองนะก็เหมือนจะไปช่วยแม่แหละนะใช่ก็ยกทัพสปาร์ตาไปเลยนะ เกโทสก็เป็นหัวหน้าหน่วยของนักรบสปาร์ตาเลยนะครับเป็นแม่ทัพว่างั้นนะครับเป็นคนจีนนะ โอเคได้เวลาเปิดฉากปุ๊บปุ๊บ ฟัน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  นี่พอดีพี่เล่นมาเยอะ ฟันโอ้โหโดนจ้วงโดนจ้วง จ้วงกูไม่หยุดเลย ขอทุ่มหน่อย ซ้ำให้ตาย เกรโทส อันนี้คือทหารของเกรโทสใช่ไหม นักรบสปาร์ตานะ เอาแม่งให้ตายหน่อย ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักหลาบจักจำ ปาดปาดปาดไปเฮ้ยใจเย็นเพื่อน มีประตูครับ อันนี้ผมจะรีบเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวมามันจะเซฟ2รอบผมก็จะตัดคลิปนะครับ แล้วก็ทำเป็น part ต่อไปนั่นเองเนาะ ก็ใครที่ชอบก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ผมจะได้มาเล่นเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน กด O โอเค โอเค โอ้ย ดูแล้วไม่น่ารอดครับทุกคน จ้วง จ้วง ต่อย ต่อย ตายเลยนะครับ ต่อย แทง แทง วันสดเลยนะ หมดยังวะ น่าจะหมดแล้วใช่ไหม เหลือแค่กล่อง อ่ะ เปิดกล่องแล้วกัน เดี๋ยวน้ำจะท่วมนะครับ ต้องรีบออกไป ตรงนี้มีกล่อง มีของหรือ เปิดกล่องก่อนฮะ โอเค ไปกันเลย ดันประตูแม่ง โอ้โห หนวดปลาหมึกหรือเปล่านะ เหมือนโดนใครเค้นเกาะเรืออยู่หรือเปล่า นี่นะครับ คือเมืองที่แม่ของ เรียบร้อย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห มาเป็นงูเหลือมเลยเนาะ โคตรน่ารังเกียจ อะไรวะนะ กินได้ปะนะ ตัวเหี้ยเหมือนแมงมุมอะ อ๋อ เอามันออกไป อย่ามาใกล้เรา ฟัน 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 มาอีกแล้ว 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 มาบ่อยจังเลย ตัวอะไรนั่นน่ะ เหมือนเห็บอะ โอ้ย โอ้ย บล็อก เฮ้ย ก่อหน้ากูอีกนี้ โอ้ย ก่อหน้ากูบ่อยจัง เฮ้ย อย่า โอเคกด O นะครับ อือหือ สับขาดเลยโอ้โหขาดครึ่ง เข้าคัตซีนแล้วฮะ คาเคนแน่เลยวะ ตัวแม่งโคตรใหญ่ คาเคนบอกวะ เกโทสตกลงมาแล้ว ที่โลนซ่าหัวนมดำ เกโทส แค่เป็นหน้าปกคลิปครับไม่มีอะไรทำ ดูตัวห้าอะไรเนี่ยโอ้โห คาเคนเหรอเนี่ย หน้าตาไม่โคตรอุบาท บล็อก อ๋อไอ้หนวดนี่เหรอที่มันเกาะเรือมึงเหรอมึงเหรอมึงเป็นเจ้าของหนวดเหรอฮะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยในตำนานอ่ะผมไม่รู้โอ้โหบล็อกไม่ได้ว่ะท่านี้ ต้องกระโดด อันนี้บล็อกได้อยู่นะ ฟาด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  โอเค มาอีกแล้วหนวดปลาหมึก ปึ้ง ปึ้ง กระโดดโอ้โหกระโดดไม่ทัน โดนตบเลย ท่านี้ไม่เป็นไรครับ ไปไหนต่ออะ มุดน้ำไปแล้วเฮ้ยมาทางนี้ ตัวโอ้โหปล่อยตัวนี้ออกมาโคตรน่าเกลียด ไม่ขยักขยงอะ แล้วบล็อกไม่ทันด้วยนะ เอาอีกแล้วปล่อยมาอีกแล้วไอ้ ปล่อยมาเยอะจัง ปล่อยมาอีกแล้วก่อหน้ากูอีกแล้ว เหมือนเห็บหมาเลย บุรุษผู้นี้เขามีนามว่าเกโทส เขาจะออกตามล่าหาแม่ ที่ถูกขังไว้ ที่เกาะแห่งนี้ ตายแล้วทุกคน มีคันโยกอยู่ตรงนี้ โอเค มาทำไงต่อ โอเคกด O ค้างๆนะไม่ต้องกดค้างกดคลิกรัวๆ คลิกตรงนี้ปึ๊บ มีสมอโอเค เฮ้ย เกาะขึ้นไปแล้วยังไงต่อ ขูดตาโอ้โห เจาะตาข้างหนึ่ง ไอ้ข้างหนึ่งมี3ตาเลยเหรอ ปึ๊บปึ๊บ ไอ้เกโทโคตรโหด หนีไปแล้วครับ ไป มันยังไม่ตายนะ มันหนีไปแล้ว ขึ้นข้างบนนี้ ปึ๊บ ตรงนี้มีกล่องครับ เปิดกล่อง โอเค ได้ที่อัพอันนี้ ได้ที่อัพดาบ เกมจะสอนให้เราพุ่งนะ ขณะที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็คือกด L กับ R เนี่ยค้างไว้ แล้วมันก็จะพุ่งไปข้างหน้า ปึ้ม แล้วกด O เปิดกล่อง นะ ไอ้แสงแดงๆเมื่อกี้มันให้เอามาอัพดาบแบบ นี่คือจุด save นะครับผม วิธีการ save ก็คือกด O กด O แล้วใช่ไหม แล้วกด X เพื่อการยืนยันในการ save แล้วก็กดยืนยันไปเลย นี่ save ไป ปึ๊บ แล้วกด O ออกนะครับ โอเค ผมจะเล่น save 2รอบแล้วก็จบคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวค่อยไปรับชม part ต่อไปแล้วกัน ถ้าใครชอบเนาะ มันมีแบบกระโดดพุ่งไปข้างๆเลยได้ไหม ปีนไป โอเค แล้วก็กด L เพื่อเป็นการกระโดดลง ขึ้นไป มาอีกแล้ว โอ้โห ไอ้พวกนี้มันทหารเราหรือเปล่าอ่ะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ทหารของเรานะ แทง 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 โอ้โห ไอ้นี่มันบล็อกไม่ได้ว่ะ เอาอยู่คนเดียวเลยนะมึงเนี่ย หืม หืม เอาประตูพังแล้ว ประตูไม่พังไม่รู้นะ มาทางออกทางนั้นนะ โอเค อันดับแรกผมอัพดาบก่อนว่ะ ต้องใช้เลือดคนนะ ซึ่งดาบนี้กินเลือดครับผม ปึ๊บ โอเค ต่อไปครับ ป่ะ มีกระทิงด้วย เฮ้ย แล้วมันฆ่าทีมกันเองด้วยนะ <laughs> เขาจะบอกให้เราโหนใช่ไหม โอเค เหมือนโซ่อะอาวุธของเกโทสอะเหมือนโซ่มาก เอาใหม่ เอาใหม่ โหนผิดพลาดเล็กน้อย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่น่ารอด โอเคผมพอรู้ละ ปิ้ว กูไปแล้ว เอ้ยเอาอีกแล้ว ยังไม่จบกันใช่ไหมยังไม่จบกันใช่ไหม หืม อยากหนวดขาดเปล่านี่ ขาดไปอันนึง พิการแล้วมึงจังหวะเนี้ย เอ้ยไอพวกเคียนี่ ชอบขัดขืนในตอนที่กำลังสู้กันนะฮะ กระทิงมันฟันแรงนะ โอ้ยดูมันฟันแล้วมันทำให้ผมติดสตันอะ แล้วโอ้โห เดี๋ยวใจเย็นก่อน ค่อยว่ากันเอาตัวนี้ก่อนเอามึงก่อนคนแรกเลยเอาให้แม่งตายก่อนดิ มีการบล็อกด้วยวะ อะไรทำอะไรทำอะไรจะซนกู ทำอะไรได้ถามเลยทำอะไรได้ กูบล็อกคืน กูบล็อกกูบล็อก ทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูบล็อกไว้เพื่อนกูบล็อกกูบล็อก อุ้ย อุ้ยอุ้ย เกโทษนั่นแหละ กดโอรัวๆโอ้ สัตว์ตอนนี้คนเด็ด นี่ ฟันคอเลย เกมนี้โคตรเถื่อนครับ โยกคันโยก เปิดข้างบนข้างบนก็จะเป็นทางขึ้น โอเค กระโดดตรงนี้ใช่ไหมเกาะขึ้นไป แล้วก็ขยับมาเล็กน้อย โอเค ไป ทางนี้ไปได้เปล่า ไม่ได้ <laughs> ไอ้คนเราเนี่ยมันก็ไม่อยู่เฉยๆเนาะ มันอยู่เฉยๆไปไหมเนี่ย <laughs> ติดเล่นไง เอ้ยนี่มันทหารเราดีกว่า มาช่วยแล้วทหาร ช่วยทหารเราห้ามฆ่าทหารเราเด็ดขาด ทหารเราใส่ชุดเกราะอยู่ ทหารนั่นแหละกูมาช่วยมึงแล้ว เออ เอาไอ้เหี้ยทหารโดนลูกหลง <laughs> เราต้องช่วยทหารเรานะครับ เอ้า เฮ้ย กูฆ่าทหารตัวเองเอ้า โอ้โห ไม่เป็นไร เขาบอกให้กดปีนใช่ไหม กดขึ้นไปข้างบน โอ้โห ฆ่าทหารตัวเอง เดี๋ยวไม่มีคนนับถืออีกเลย โอเค ขึ้นไปแล้วก็เกาะตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้น ตั้งท่า โอเค โอ้โห ดูมันฆ่าคน ผู้หญิงมึงห้ามฆ่า มึงฆ่าผู้ชายไปเลย ห้ามฆ่าผู้หญิงเด็ดขาด ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ อ๋อ เขาบอกให้เราทำการบล็อก ไม่ได้ตายดีแน่ กูบอกเลย มึงเหรอ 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 ตายไปแล้วหนึ่ง ปาม โอเค ตายไปละ มีกล่องครับ มีกล่อง ใช่ เราพลาดกล่องไม่ได้หรอก เราต้องแบบ เปิดกล่องทุกกล่อง อันนี้มันเอาไว้อัพดาบเนี่ย ก็คือไม่ใช่อัพดาบหรอก คือมันเอาไว้อัพหลอดเลือดเรานะ หลอดเลือดเราจะเยอะขึ้นนะ มันให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อ เปิดประตู กดโอค้าง กดโอรัวๆ ปึ๊บ แล้วก็มีหินอยู่ตรงนี้ เอาหินมาทำอะไรวะ หินมาทำอะไรวะ ลากออกมา โอ้โห กล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลย <laughs> โอ้ย ตัวกำจัดความสุขของชาวบ้านชาวช่องมาแล้ว มึงนี่เอง ชอบใช่ไหม ตายแล้วนะ เอ้ย ยังเหลือตัวนึงเหรอ พลาดได้ไงวะ เออ ช็อตนี้โคตรสวยครับ ไม่เป็นไรครับ มันไม่ใช่คนเป็นปีศาจ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเทพน้ำหรือเปล่าไม่รู้ เทพน้ำมันก็เป็นปีศาจเทพน้ำ นี่ไงผมเจอที่วางละ โอเค น้ำตกก็จะหยุดไหล แล้วเราก็จะเจอสลิงที่โหน และผู้หญิงที่เราช่วยไป2คน ผู้หญิง1ชาย2ชาย1เหมือนจะเป็น คู่สามีกันหรือเปล่า ปล่อยเขาเถอะ เราจะไปขัดความสุขของเขาเกโทส เมื่อกี้ครับผมมองไม่ผิดนั่นแหละกล่องอยู่ข้างล่าง มุดน้ำไปเปิดกล่อง เปิด <coughs> เหมือนเกโทสจะแบบ มีแบบพรนั่นนี่นะ ยังไงวะพรคือแบบ อยู่ในน้ำได้แบบเป็นชั่วโมงแบบหายใจในน้ำได้ วิว โอเค เฮ้ยยังไงสวัสดีพ่อหนุ่ม โอ้โดนแทงไปจุดหนึ่ง เอาไปกินกูเหมาให้หมดเลยอ่ะ บล็อกเก่งบล็อกเก่งนะบล็อก เก่งนะมึงเนี่ย ลงกับตัวสุดท้าย <laughs> โอเคมีอะไรให้ฟาร์มอีกไหม มีเลือดตรงนี้ ฟาร์มเลือดแล้วก็รีบไปดีกว่า ไปครับทุกคน ปีนตรงนี้ แล้วก็กด L ค้างเพื่อลงไปข้างล่าง โอเค แล้วยังไงต่อ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่อง <laughs> เอาเปิดกล่องดิ แรงควาย ไม่แปลกใจที่เกโทสคุณจะกล้ามเป็นมัดเป็นมัดขนาดนี้ ดูการเปิดกล่องต้องใช้แรงเยอะขนาดไหนฮะ ปึ๊บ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 สแลปสแลป
The Temple of Thanatos,
นี่คืออะไรวะ
god of death, a vestige of a long-forgotten time.
เฮ้ย
Erected before the rule of the Olympians, this temple was not placed here by mortal hands. Within its walls lay a passage to the domain of death.
อ่าฮะ เหมือนจะให้เราแก้ puzzle ด้วยนะ เออ <laughs> อย่างชอบเลยเกมนี้มี puzzle แบบมันแก้น่าเบื่อดีนะ มันแบบเล่นๆเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยว EP นี้คงต้องจบแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อ EP ต่อไปแล้วกัน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้อันนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้านะ ก็อันนี้ก็เป็น save ที่2แล้ว ผมคงต้องจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะ ผมใช้เวลานั่งตัดต่อนานเลย ให้ผมนั่ง stream มันคงยากอยู่หน่อย เพราะว่า มันสตรีมมันก็ไม่ได้คนอะไรเยอะขนาดนั้นเนาะ โอเคครับ ก็ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับ God of War เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นภาค 3 นะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายฮะ พี่โลนซ่ามาแล้วจ้า บ๊ายบายครับผม